มันม่วงนี่มีชื่อหมดเลยนะลูกพับ ไอ้พวกอยู่อยู่ตัวบันไดเนี่ยไม่ได้กินเลย พวกเธอได้กินข้าวบ้างไหม ผอมจังเลยลูก ผอมกันจังเลย ผอมจังเลยลูกมาให้จับหน่อยเฮ้ยผอมจังเลย ไม่ได้ค่อยได้กินข้าวใช่ไหมหมาสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยถ้าไอตัวนี้ทำหมันตัวเดียวก็คือจบเลยนี่แหละไอตัวนี้แหละตัว ปล่อย นี่ไอ้ละมุด มาลูกตายหมด ทำอะไรกันลูกไม่เอาสกปรก สกปรกสมสิบลูกเธออยู่ไหน ไหนลูกสมสิบอยู่ไหน ลูกสมสิบอยู่ไหนลูกอยู่ไหนมาให้แม่ดูหน่อยมา ไหนลูกสมสิบอยู่ไหน กินข้าวหรือยังสมสิบกินข้าวหรือยังลูก อยู่ไหนเนาะมาดูหน่อยเอ้ยน้องหนึ่งหน่อยโกโก้ ไหนโกโก้อยู่ไหน โกโก้มานี่มามาให้แม่จับหน่อย โกโก้วิ่งเลย โกโก้มานี่เลย เดี๋ยวแม่ยืมหน่อยแม่ยืมหน่อยนะแม่ยืมแป๊บหนึ่งนะลูกนะแม่ยืมสมศรีแป๊บหนึ่งโกโก้ครับนี่ไง ผมชื่อโกโก้ครับ รูปหล่อที่สุดเลยนี่ก็ตัวเล็กอุ้ยหน้าน้อยน้อยเฮ้ยน้อยน้อยน้อย มัมมัมยังลูกมัมมัมนมกันหรือยัง สมศรีเอานมให้ลูกกินหรือยังลูกสมศรีให้ลูกลูกกินเนี่ยนมยัง โทมัสกับลิงลีอุ้ยนั่นนะ นั่นนะแม่มาดูน้องแม่มาดูน้อง